สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมเนาะจ้าพี่น้องเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังค่ะฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เด้อจ้าพี่น้องเนาะกับบ่เว้าหลายยายห้างจ้าพี่น้องไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะจ้า อันนี้เลขลับสะพอว่องในว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่าเนาะหนึ่งสิงหาคมว่าซั่นเพิ่นก็ให้มาบนล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสองศูนย์ สองสาม หกศูนย์และหกสามว่าซั่นจ้าผู้ใดติดตามเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอไว้เทียบกับสำนักอื่นก็ได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่า แอดแค่อีว่าซั่นจ้าเด่นบนเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วเข้าสองเนาะจ้าเนาะมาเบิ่งงวดนี้เลยเนาะจ้าว่าเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ หนึ่งสิงหามาแล้วจ้าของแท้ว่าซั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่นว่าเนาะจ้าเด่นบนว่าซั่นเพิ่นให้หกกับเจ็ดให้หกว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะกะพิจารณาเพิ่นไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่า เลขวิ่งว่าซั่นก็มาหลายชุดเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นก็ว่าของปลอมของปลอมอันนี้ยายไพศรีก็เลยเอามาให้เบิ่งกะ คันมีอีกรอบนึงก็สิมาให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะงวดที่แล้วเพิ่นให้สองเข้าสองเจ็ดเนาะจ้าเข้าสองห้าเนาะจ้าเนาะมาตามต่อเลยเนาะจ้างวดนี้หนึ่งสิงหาเพิ่นให้อีหยังมาว่าซั่นจ้าเพิ่นบอกว่าอันนี้อาจสิแม่นของแท้ก็ได้เนาะจ้าพี่น้องเพราะว่าเพิ่นว่าของปลอมมาสองอันสองบิลแล้วเนาะจ้าเนาะวิ่งหนึ่งว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะก็พิจารณาไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะวิ่งหนึ่งไปเลยรับตังค์ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ แนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าเน้นๆว่าซั่นจ้าจากแนวทางของอาจารย์อุทัยจันทร์มนตรีเนาะพี่น้องเนาะ สามตัวเพิ่นก็ว่าเก้าสองหก เก้าสองเจ็ด เก้าสามหกและเก้าสามเจ็ดว่าซั่นจ้าจากแนวทางบนเน้นๆของอาจารย์อุทัยจันทร์มนตรีเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้กลับละว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ามาบอกแค่นี้เด้อว่าซั่นเม็ดเดียวแคนๆเพิ่นว่าศูนย์สี่ว่าซั่นจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามหรือว่ามักอาจารย์ท่านนี้ก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะ แนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยจากโค้งสุดท้ายว่าซั่นจ้าของอาจารย์สามารถเนาะจ้าพี่น้องเนาะโค้งสุดท้ายอาจารย์สามารถเพิ่นบอกว่า ศูนย์ห้าเจ็ดเน้นๆว่าซั่นพี่น้องสองตัวเพิ่นก็ศูนย์ห้า สองห้า ห้าเจ็ดว่าซั่นอัดอัดพี่น้องเพิ่นว่าศูนย์ห้าพะนาบนล่างวิ่งลูดศูนย์กับหาว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางโค้งสุดท้ายของอาจารย์สามารถเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เลขวิ่งยายไพศรีเองเนาะจ้าพี่น้องยายไพศรีคำนวณก็ได้ออกมาแบบนี้เพิ่นยายไพศรีบอกว่าวิ่งลูด บนล่างหนึ่งเนาะจ้าพี่น้องยายไพศรีก็มักหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ สี่เจ็ดกับแปดแปดว่าซั่นจ้าเลขมักยายไพศรีมักแห้งก็คือหนึ่งหนึ่งกับแปดแปดเนาะจ้างวดนี้เนาะผู้ใดพิจารณาก็มักหรือว่ามักเลขนำยายไพศรีก็ เอาไว้เป็นข้อมูลแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้ เพิ่นมาแล้วจ้าพี่น้องเพิ่นบอกว่าสองตัวบนตรงโต๊ดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มา ศูนย์สี่ห้าศูนย์สี่เจ็ดศูนย์ห้าแปดศูนย์เจ็ดแปด ห้าสี่เจ็ดห้าสี่แปด แปดเจ็ดสี่ว่าสั่นตัวเน้นๆเพิ่นกะแปดเจ็ดสี่สองตัวเพิ่นกะเจ็ดสี่ว่าสั่นสมหวังนะคะว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าจากเอส สสุพรรณเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เลขวิ่งคนถามหามาหลายเนาะจ้าพี่น้องว่าเพิ่นกะเข้ามา ยายไพศรีมาให้เบิ่งสองงวดกะเข้ามาสองงวดเนาะจ้าพี่น้องงวดที่แล้วให้เจ็ดเจ็ดสิบล้านว่าสั่นจ้ามาเบิ่งงวดนี้เลยเนาะจ้าเนาะสายวิ่งแรงดีมีพลังว่าสั่นบนล่างว่าเพิ่นให้อีหยังเนาะพี่น้องเนาะ มาแล้วจ้าว่าสั่นเพิ่นว่า สายวิ่งแรงดีมีพลังว่าสั่นพี่น้องเพิ่นบอกว่าบนว่าสั่นสี่สี่เจ็ดสี่สิบเจ็ดล้านว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะผู้ใดติดตามเพิ่นอยู่กะแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้นอนมาบนว่าสั่นสิบ สิบหก กรกฎาคมหันเพิ่นให้มาศูนย์กับหกว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเข้าศูนย์ล่างเนาะจ้าพี่น้องเนาะ งวดนี้ตามต่อเลยเนาะจ้าว่าเพิ่นให้อิหยังมาพี่น้อง งวดนี้เพิ่นว่าว่าบนนอนมาว่าสั่นพี่น้องหนึ่งสิงหาเนาะจ้าเนาะเพิ่นบอกว่าหกกับแปดว่าสั่นจ้ามาตัวใดตัวหนึ่งผู้ใดรอเพิ่นอยู่กะแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดหนุ่มว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าลงให้แล้วชุดล่างว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ลงให้แล้วชุดล่างว่าล่างตัวเดียวแปดว่าสั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้สี่แปด แปดสองแปดแปดและเก้าแปดว่าสั่นจากแนวทางชุดล่างของแอดหนุ่มสองตัวล่างแอดหนุ่มเนาะจ้าพี่น้องเนาะก็มักแปดแปดคือกันกับยายไพศรีอยู่ได้จ้าพี่น้องจวดจาดฟาดบึ้มเลยเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้ของแอดหนูดีว่าสั่นจ้าแอดหนูดีเพิ่นบอกว่าหลักร้อยว่าสั่นก็มีศูนย์ สอง สี่ เจ็ดว่าสั่นวิ่งรูดบนหากับเก้าเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งสามตัวเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องว่าแอดหนูดีเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้าเนาะเพิ่นบอกว่าสองห้าหนึ่ง เจ็ดห้าแปดห้าห้าแปดว่าสั่นจ้าแล้วก็เก้าห้าหนึ่งเก้าห้าห้าแล้วก็ห้าห้าห้าว่าสั่นพี่น้องแล้วก็ สองตัวเพิ่นก็ห้าหนึ่งสองหนึ่งสองเก้าห้าแปดกับห้าห้าว่าสั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่านัดแล้วต้องมาว่าสั่นจ้าจากแนวทางของแอดหนูดีบนละบนเนาะจ้าพี่น้องมาเบิ่งล่างเพิ่นจ้าบานของมูลแนวทางล่างของแอดหนูดีเนาะจ้าพี่น้องเนาะนี่แนวทางล่างแอดหนูดีหนึ่งสิงหาว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าวิ่งลูดล่าง สองว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็ให้มา สองหนึ่ง สองแปด สองศูนย์ และสองห้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเน้นๆก็คือสองแปดกับสองศูนย์ว่าซั่นแนวทางสองตัวรางวัลที่รางวัลเลขท้ายลอตเตอรี่ว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่าเนาะผู้ใดติดตามแอดหนูดีอยู่กะแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าลุงนิ่นว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะลุงนิ่นงวดที่แล้วเพิ่นว่าให้ห้าสองว่าซั่นจ้างวดงวดแรกว่าซั่นเพิ่นเอาลงให้เบิ่งเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเจ็ดห้าว่าซั่นจ้าลุงนิ่นสายสิงเนาะจ้าผู้ใดติดตามแอดลุงนิ่นอยู่กะแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าแนวทางสองตัวบนว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นให้หาออกเจ็ดสองห้าเนาะจ้าพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าให้แปดสองสามว่าซั่นพี่น้องเพิ่นก็เลยจับให้เนาะจ้าเนาะเน้นๆเพิ่นบอกว่าสองแปดแปดสองสามแปดแปดสามว่าซั่นจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะยายไพศรีก็เว้าเร็วไปเนี่ยก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้าเนาะคันเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษอีหลีเด้อจ้าพี่น้องเนาะอาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่า แอดสกลว่าซั่นจ้าหนุ่มสกลเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเด่นบนสองว่าซั่นเพิ่นก็จับให้เข้าสองหาเพิ่นตรงๆเนาะจ้าพี่น้องเนาะมาตามต่อเลยเนาะจ้าว่างวดนี้หนุ่มสกลคนมหาเฮงเพิ่นสิให้อีหยังเนาะจ้าเนาะงวดนี้เพิ่นมาแล้วจ้าเพิ่นบอกว่าเด่นบนว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าสามกับหกเนาะจ้าเนาะ สามตัวเพิ่นก็มีสี่สามสองหกเก้าสี่ว่าซั่นแล้วก็ศูนย์สี่ห้าศูนย์สามหกว่าซั่นพี่น้องกันเบิ้ลก็สองสองห้า สามห้าห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งว่าซั่นจ้าสองตัวบนล่างเพิ่นก็เด่นหนึ่งกับหกเนาะจ้าเพิ่นก็ ให้มากกันหนึ่งห้าสี่หนึ่งสองสี่หกสามหกเก้าและหกสองขอให้โชคดีเด้อทุกคนว่าซั่นจ้าจากแนวทางของหนุ่มสกลคนมหาเฮงเนาะจ้าพี่น้องเนาะจ้าถ่ายคลิปนี้ยายไปแสกยายไปสีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะจ้าพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไปสีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า